เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
เอาแล้ว
คอปะคอทุกคนถือได้นะ
เรียบร้อย
โอเค
ได้อีกแล้วสองตัวนี้แล้วหนูไว้สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าๆนะ ตอนนี้ก็
บอลไหนล่ะ
พยายามกลับแล้วก็ยามเบ็ดทุกคนอืมกับทีมงานแต่เช้าครับพี่น้องท่านเชิญนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยบรรยากาศ มันเป็นแบบใด มันจะถึกหรือบ่ทุกคน ไป
แล้วก็เพชรในแต่วันจันทร์ครับวันจันทร์น่ะเลยเลยหรอกครับอาแซงเลยครับชิดเลยครับเออลงมาจับอยู่ตรงนี้คือมันอยู่ตรงนี้นี่เราไม่ต้องเลยเอาเบิกกำไรก็เลยก็คือมือเก็บน้องโมแบบตัวให้หนูทีนี้น้องปะนาวปะนาวปืนแปลงเลยตันตั้งแต่เลยไทยไทยเวียดนามเวียดนามแล้วก็พวกโลกไทยกับกาอินเดียแบบนี้และเรียนไทยก็อยู่อ่ะใกล้ก็อยู่เรือ
มีการลงห้วยอีกแล้ว มันยังมันได้หนูแล้วทุกคน
เห็นบ่เห็นบ่
เบิ่งดู ใหญ่บ่ขอเบิ่งนำโอ้
เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาบ่เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
ถือแต่ตีนมันบ่
ถึกมือถึกมือ
ถือมือพอตัวใหญ่
นี่
โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องมันได้หนูนะ เมียนถือยัง
เห็นไหมใช่
เบิดแต่เหยื่อซื่อๆ
เยี่ยมุนเลย
นี่ทุกคน
อีกเลย
เรียบร้อย
โอเค
ไก่ใหญ่เติบใหญ่ซำโนวายนะทุกคน กลับไปนี่ก็ไม่ถือซ้ำ มันกินแต่หมักบก เกือบเบิดทุกคน
ไกลเลย
แต่ว่า กลับบ่ลั่นเลย
เดียวเยอะ Kamu begini lo tahu ini. Boleh. Kamu tahu thai này, cái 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 begini lah.
แน่ทุกคน ถึกแล้วนี่ เฮาใส่บนหูเมื่อวานนี่นะ โนวายคือเก่า ได้อีกแล้วสองตัวได้แล้วโนวาย
Sorry.
ใส่บนหูนี่เห็นบ่
Ino baik. คนละอย่างนี่ แรงงานเลยว่า
ต้นหมากบกคือไม่ถือวะ
แล้วเดี๋ยวต่อกับนั่นเลย
บ่กินทันเหยื่อเลย โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แรงงานหมด นอก ตั้งหลัก
น่าทุกคน ถืออีกแล้ว แต่บ่แม่นโนวายตัวนี้นะ ได้แล้วได้แล้วไปบัดนี้ไปหาบทใหม่อีก อ่าไปเบิ่งเลาะเบิ่ง ใส่มาแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง กินหมากใหม่ก่อน ทุกคนฮู้ว่า เขาเอิ้นหมากหยังนี่ทุกคน ก็จะแซ่บอยู่เลย
Là cái là cha là.
ลองกินเบิ่งหมากตัวนี้ก่อน
ตาตัก
อืม
อืม
มันก็แซ่บอยู่เลย
ตั้งตั้งนี่
เบิ่งหูที่ใช้เมื่อวานนี้เอา วันนี้วางกับเมื่อวานนี้มันเอาไปเลยนี่เสือกพี่น้อง มาดึงนี่ โอ้ เอายังบ่ตายเลย โอ้ตัวมาเกี่ยวกับ ต้นนี่นะ ก็ยังอ่อนๆอยู่ ยังบ่ตายนะ โอ้ เขาวันนี้ก็งาม ยังสิข้ามห้วยไปพุ่นอีก ใส่กับแถวนั้น ยังสิข้ามห้วยไปเบิ่งกับแถวดงแถวป่านี่ เบิ่งกลับแล้วก็ลงยามเบ็ดตามห้วย เห็นบ่ ไร่อยู่นี่ก็แคมห้วยทุกคน ห้วยที่เราใส่เบ็ดคลิปก่อนหั้นนะ ไปยามกลับก่อน เบ็ดจะไหนก่อน เบิ่งดูถืออยู่บ่ เพิ่นยามเบ็ด <laughs> บ่มีหยังเลย ตายละ ไปขึ้นยามกลับก่อน ข้ามน้ำข้ามน้ำ โอ้ใส่เบ็ดวันนี้สิถือกยังใส่ทั่วทีบสมพอดอกบ่ถือ
กลางเรียบตีตี
เนาะเหยื่อกินเบิดปลาแล้วบ่ถือแสดงว่าบ่ได้เนาะเดินทางยามกลับเลยบัดนี้ เบ็ดกับเพิ่นยามยังบ่หมดนะเฮายามกลับก่อนบัดแล้วสิลงยามเบ็ดอีกภูก็สูงเติบเลยขึ้นยามกลับพี่น้องโอ้เบิดเลยเหยื่อ ใส่กับแถวถ้ำมันบ่อยากถือแถวตะนบุกมักบุกนะถือเด้อบ่ตัวนี้เหยื่อก็เบิดอีกแล้ว
หลายๆอันนี้ต้องไป
โอ้เป็นจังไดลองบ่นี้บัดนี้เอ้ยแถวถ้ำบ่ถือเด้อทุกคนใส่กลับนะมันยังเบิดเหยื่อตลอดนี่
โอ้
หนูแล้วบ่ถือ
จะลายอ๋อ
อะไรปืนอยู่นี่จ้ะ
เด้ตัวนี้ก็ลั่นเลยเหยื่อเบิด
กับคือเบอร์มัน
มีแต่คนมันนี่เห็นบ่
lại đóกับคือเบอร์นั่นใช่ทำกับมันยอมบ่ละ
ได้อีกแล้วตัวน้อยๆ
อืม
ตามดูนี่ปรัน
เบิด มักบกเบิดตลอดเหยื่อของมันนะ
มันต้องตอนเลย
แต่กลับแต่กลับบ่ลั่นเลยทุกคน
เขาขึ้นดอกเจอกับไหน
ตามดูในตุนต่อหน่อยให้ต่อละ
กับสมัยมันโดน แล้วให้โดนบอด จัดเป็นจุดมัน
หนูเหยียบหนูกิน
แซงแซงง่าย
บ่ลั่น
เขาขึ้นดอกเจอกับอะไรไป
กลับเฮาก็จะเบิดเลยทุกคน
กับสมัยนี่แหละ
นี่เห็นแล้วแต่ตัวนี้ เบิดเลย เหยื่อก็จะเบิดตลอด ผ่านการเบิ่งกับก็เบิดทุกคน ก็บ่มีหยังตอนนี้ก็ จะเป็นการ ยามเบ็ด ต่อ พุ่นละลงพุ่นเลย หนูก็บ่อยากหลายปานใด สิไปยามเบ็ดก่อนถือบ่ถือก็ถ้าเบิ่งนำกันทุกคนไป เบ็ดแรกมาเลย บ่มีหยังเลยนะ เบ็ดตัวนี้ เกิบกับบ่ใส่ซ้ำเกิบ มันยาก ก็เลยจับเอา โอ้แล้วก็เออนี่ โอ้จับเอาดีกว่า โอ้โหโอ้ นั่นนั่นโอ้ปลาคอ ปลาคอปลาคอปลาคอ ทุกคน ถือเลยนะ นี่ ปลาคอใหญ่ นี่ ติดแล้วติดแล้ว เบิ่งทีมงานก่อน มันจะถืออยู่บ่ใส่เบ็ดทางนั้นโอ้ย
บ่ถึก
เศร้า
หมด
มันจะทำเยอะตัวนี้
บ่ถึก
<laughs> ถือใบบอน
บ่ถึกซ้ำ
บ่ได้อีกแล้ววันนี้
กำกำรู้บ่ได้ถึกหมด
ถือว่าเบิดแต่เท่านี้เบ็ดเฮานี่แหละทุกคนภารกิจ กิจกรรมของเฮาก็ประมาณนี้ได้หนูก็ห้าโตวปลาขอตัวหนึงมันประมาณกับซ้ำนี้แหละมื้อเช้านี่นะยามกับกับทีมงานนี่ก็ได้หลายเติบอยู่พอได้กินเบ็ดกะบ่จักมันปานใดใส่เหยื่อหอยกะมันจะเบิดแด่พี่น้องนี่โอเค
เลเซอร์ล่ะมันอันนี้สมุทรสหรัฐครับ
ก็ได้หลายอยู่
เฮ้ยดงกอกครับ
พอได้พอได้กินเช้าอยู่โอเคทุกคนผ่านการยามกลับกะจบเพียงเท่านี้เนาะกะคือที่ทุกคนเห็นแหละได้หลายบ่หลายกะปลาตัวหนึงได้หนูห้าตัวคลิปนี้กะอยากจบเพียงเท่านี้ทุกคนขอให้ทุกคนติดตามต่อคลิปต่อไปคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจที่ติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบ เอฟ ซี ทุกคนคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสบายดี